เคยสงสัยกันไหมครับว่าพระนครศรีอยุธยาถูกสร้างขึ้นมาณช่วงเวลาไหน และเป็นไปได้อย่างไรที่เมืองอยุธยาเติบโตเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ และในวันนี้นะครับ ผมครูนุจากช่อง Inspiring Science by ครูนุจะชวนทุกคนไปค้นหาคำตอบเกี่ยวกับพระนครศรีอยุธยากันครับ อาณาจักรอยุธยาเป็นอาณาจักรของชนชาติไทยสยาม ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาในค.ศ. 1350 ถึงค.ศ. 1767 ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ กรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ที่ราบลุ่มภาคกลางของประเทศไทย บริเวณที่แม่น้ำสำคัญสามสายไหลมาบรรจบกัน คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำป่าสัก ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ต่อการเกษตรกรรม อันเป็นพื้นฐานของการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ เป็นชุมทางคมนาคมที่เอื้อต่อการค้าทั้งภายในและภายนอก จนทำให้เมืองอยุธยาเติบโตเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ และการค้าที่สำคัญในภูมิภาคเอเชีย ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 14 ถึง 17 พื้นที่บริเวณเมืองอยุธยา ได้ปรากฏร่องรอยการอยู่อาศัยมาก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา โดยมีหลักฐานในพระราชพงศาวดารที่กล่าวถึงการสร้างพระเจ้าพระแนงเชิง เมื่อค.ศ. 1324 เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นองค์ใหญ่ ที่แสดงให้เห็นว่าขณะนั้นชุมชนบริเวณนี้มีขนาดใหญ่ มีฐานะทางเศรษฐกิจมั่นคง จึงมีทั้งกำลังคนและกำลังทรัพย์ในการสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ขึ้นได้ จนกระทั่งสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นศูนย์กลางทางการเมืองการปกครอง เมื่อคริสต์ศักราช 1350 โดยรวบรวมกลุ่มเมืองที่มีความสัมพันธ์ทางด้านเครือญาติเข้าด้วยกัน อาทิ เมืองลพบุรี เมืองสุพรรณบุรีเป็นต้น ต่อจากนั้นกรุงศรีอยุธยาได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นโดยลำดับ มีการขยายดินแดนออกไปอย่างกว้างขวาง สืบต่อมาถึง 417 ปี มีพระมหากษัตริย์ปกครองแผ่นดินสืบต่อกันมา 34 พระองค์ จาก 5 ราชวงศ์ และมีสมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์สุดท้าย ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะสิ้นสุดลงในคริสต์ศักราช 1767 ทำให้ศูนย์กลางของประเทศไทยต้องย้ายลงมากรุงธนบุรี และกรุงเทพมหานครตราบจนถึงทุกวันนี้ ลักษณะทางกายภาพของเมืองโบราณกรุงศรีอยุธยา ศูนย์กลางของกรุงศรีอยุธยา คือส่วนที่เป็นเกาะเมืองมีแม่น้ำล้อมรอบ3สาย ตัวเกาะมีกำแพงเมืองล้อมรอบอีก1ชั้น เมื่อแรกสร้างเมืองในสมัยพระเจ้าอู่ทองนั้น กำแพงเมืองทำด้วยดิน มาเป็นกำแพงอิฐสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ กำแพงเมืองมีความยาวโดยรอบประมาณ 12.5 กิโลเมตร หนา 5 เมตร สูง 6 เมตร มีป้อมปืนประจำอยู่โดยรอบจำนวน 16 ป้อม มีประตูเมือง 18 ประตู ประตูช่องขุด 16 ประตู ประตูน้ำ 20 ประตู รวมทั้งสิ้น 99 ประตู อยุธยาถูกออกแบบให้เป็นเมืองน้ำ ผังเมืองที่สมบูรณ์และสวยงาม เกิดจากความรู้จากธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง เพราะแม่น้ำหลัก3สาย นอกจากจะนำความอุดมสมบูรณ์มาสู่เมืองอยุธยาแล้ว เมื่อถึงฤดูฝนปริมาณน้ำจะมีมาก และไหลหลากลงมามากเกินความจำเป็น ดังนั้นการสร้างเมืองของชาวอยุธยาจึงได้รักษาแม่น้ำลำคลองของเดิมเอาไว้ และมีการขุดคูคลองเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวเหนือใต้ ให้เป็นแนวตรงเชื่อมต่อกับแม่น้ำลำคลองเดิม ทำให้กระแสน้ำระบายออกจากตัวเมืองได้สะดวกรวดเร็ว ทำให้เมืองอยุธยามีแม่น้ำลำคลองจำนวนมาก เป็นเครือข่ายโยงใยกันทั้งนอกเมืองและในเมือง และแนวคลองต่างๆ ก็แบ่งพื้นที่ให้มีลักษณะเกาะขนาดเล็กจำนวนมาก สำหรับเป็นเขตวัด เขตวัง และที่อยู่อาศัย นอกจากนี้ยังมีแนวถนนที่ขนานไปกับแนวคูคลอง มักสร้างเป็นถนนดินถนนอิฐ โดยมีสะพานจำนวนมากสร้างข้ามคลอง มีทั้งสะพานไม้ สะพานอิฐ สะพานก่อด้วยศิลาแลง สะพานสายโซ่ สะพานบก รวมทั้งสิ้น 30 สะพาน นอกตัวเมืองเป็นที่ต่ำกว่าใช้เป็นพื้นที่สำหรับเกษตรกรรม มีแม่น้ำลำคลองนำน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงอย่างทั่วถึง สองฝั่งน้ำเหล่านั้นเป็นที่อยู่อาศัยของชาวอยุธยา การปกครองสมัยอยุธยา กรุงศรีอยุธยาปกครองรูปแบบที่มีกษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขที่มีอำนาจสูงสุดในการปกครองแผ่นดิน พระองค์ทรงมอบหมายให้พระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางปกครองดูแลเมืองลูกหลวงหลานหลวง และเมืองหน้าด่านต่างพระเนตรพระกรรณ ส่วนเมืองประเทศราชมีเจ้านายในราชวงศ์เก่าปกครอง ขึ้นตรงต่อกรุงศรีอยุธยาเมืองราชธานี สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงปฏิรูปการปกครอง ลดทอนอำนาจหัวเมืองทรงแยกการบริหารราชการแผ่นดินออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายทหารมีสมุหกลาโหมเป็นผู้รับผิดชอบ ฝ่ายพลเรือนมีสมุหนายกเป็นผู้รับผิดชอบ ในฝ่ายพลเรือนนั้นยังแบ่งออกเป็นสี่กรม หรือจตุสดมคือสี่เสาหลัก ได้แก่กรมเวียงหรือนครบาลทำหน้าที่ปกครองดูแลบ้านเมือง กรมวังหรือธรรมาธิกรทำหน้าที่ดูแลกิจการต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับงานต่างๆในพระราชวังและราชสำนัก กรมคลังหรือโกษาธิบดีทำหน้าที่ดูแลด้านการค้าและการต่างประเทศ กรมนาหรือเกษตราธิการทำหน้าที่ดูแลเรื่องเกษตรกรรม ซึ่งรูปแบบการปกครองนี้ใช้สืบต่อกันมาตลอดสมัยอยุธยา การปกครองสมัยอยุธยา สังคมอยุธยามีการแบ่งเป็นชนชั้นต่างๆ แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ได้แก่ ชนชั้นสูงหรือมูลนายประกอบด้วยพระมหากษัตริย์ ทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดในฐานะพระประมุข ระดับรองลงมาคือพระบรมวงศานุวงศ์ เจ้าเมืองและขุนนาง ซึ่งเป็นผู้อยู่ระหว่างพระมหากษัตริย์กับราษฎรสามัญชน ทำหน้าที่ควบคุมชนชั้นใต้ปกครอง นั่นก็คือไพร่และทาส เศรษฐกิจและการค้า อาชีพหลักของชาวอยุธยาคือเกษตรกรรม มีข้าวเป็นผลผลิตที่สำคัญที่สามารถผลิตได้มากเพียงพอสำหรับพลเมืองของประเทศ และยังเป็นสินค้าสำคัญอย่างหนึ่งที่อยุธยาส่งไปขายตลาดต่างชาติ เนื่องจากเป็นศูนย์กลางการค้าขายที่สำคัญของโลก ดังนั้นอยุธยาจึงมีรายได้จากการค้า ทั้งจากการส่งสำเภาไปค้าขายกับต่างประเทศ และจากการเป็นพ่อค้าคนกลาง โดยราชสำนักตั้งพระคลังสินค้าขึ้นมาผูกขาดสินค้าสำคัญบางประเภท ซึ่งพ่อค้าต่างชาติจะต้องซื้อขายกับราชสำนักเท่านั้น ความสัมพันธ์กับต่างประเทศ อยุธยามีการติดต่อสัมพันธ์กับต่างชาติทั้งประเทศเอเชียและประเทศตะวันตก ความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับประเทศเพื่อนบ้านได้แก่ พม่า มอญ เขมร ลาว ยวน และมาลายู ส่วนมากเกี่ยวกันทางสังคม วัฒนธรรม เศรษฐกิจ และการค้า ในฐานะบ้านพี่เมืองน้อง เครือญาติ หรือในฐานะเมืองประเทศราช ซึ่งบางครั้งก็ต้องทำสงครามเพื่อชิงความเป็นใหญ่เหนือแผ่นดินของกันและกัน ความสัมพันธ์กับประเทศในภูมิภาคเอเชียอื่นๆ เช่น จีน ญี่ปุ่น อินเดีย เปอร์เซีย มักจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในด้านวัฒนธรรมการค้าขาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจีนและเปอร์เซีย ได้เข้ามารับราชการในกรมคลังดูแลเรื่องการค้าขายกับต่างประเทศ ให้ราชสำนักอยุธยา ในงานศิลปกรรมสมัยอยุธยาก็มีอิทธิพลของศิลปะจีน อินเดีย และเปอร์เซียปรากฏอยู่ สำหรับประเทศทางตะวันตกนั้น อยุธยาติดต่อกับชาวโปรตุเกสเป็นชาติแรก ในรัชกาลสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ราวกลางคริสตศตวรรษที่ 15 หลังจากนั้นก็มีชาวตะวันตกชาติอื่นตามเข้ามา ได้แก่ สเปน ฮอลันดา อังกฤษ และฝรั่งเศสเป็นต้น การเข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยา จุดมุ่งหมายเพื่อในการค้าขาย และการเผยแพร่ศาสนาคริสต์เป็นสำคัญ พระมหากษัตริย์อยุธยาทรงระมัดระวังในการดำเนินนโยบาย ทางด้านการต่างประเทศ พระองค์ทรงผูกมิตรกับทุกชาติที่เข้ามาติดต่อเพื่อให้มีการคานอำนาจซึ่งกันและกัน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับพระนครศรีอยุธยาที่นำมาฝากทุกคนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ